เบิ่งครับพี่น้อง หมาข่อยกินหมากโม เบิ่งพี่น้องญาดกันกินหมากโมเบิ่งเหลือแต่เปลือกก็พากันแหนกินเบิ่งนี่ เห็นบ่พี่น้อง กินหมากโมแหนกินว่าซั่นคือสิแซ่บคักเนาะ เบิ่งเด้อเบิ่งมันกินครับพี่น้อง คาบไปนะ แหนแหน แหนกินคักกินแน่ เหลือแต่เปลือกก็ยังแหนอยู่เลยครับพี่น้อง กับหมากหุ่งมันมักกินนะพี่น้องเอ้ย นั่นนี่เห็นบ่ คาบไปแหนแล้วบัดนี้ แหนแหนแหนกินแล้วบัดนี้ เบิ่งสิให้เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ อืมเบิ่งมันแหนกิน พี่น้อง <laughs> เบิ่งแหน่ เบิดคักเบิดแหน่ แหนกินคักเติบอยู่เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ กินหมากโมกินซุโต พู้น กินอิ่มแล้วก็นอนสุรุ่ยสุร่ายอยู่บัดนี้พู้นน่ะนั่นนี่ เด็กๆ นอนอยู่พู้นน่ะ พู้น พากันกินพู้นตัวหนึ่ง อยู่ใต้ท้องรถพู้น พู้น นั่นนอนอยู่นั่น กับเด็กๆบัดนี้เกิดขึ้นมาใหม่ มีสี่ตัว พี่น้องเอ้ย นี่ กำลังหยอกกัน กำลังเพิ่งมืนตาครับ มีแต่ตัวอ้วนๆ เห่าเป็นแล้วเด้น้อยๆนี่ เห่าเก่งเด้น้อยๆนี่ แง่งๆๆเลยเด้เพิ่นคันเฮาไปใกล้นี่มันสิเห่าเลยเด้ อันนี้แม่มันอันนี้อืมกาแฟเบิ่งเอาออกเบิ่งเบิ่งเบิ่งพู้นเด็กๆออกมาแล้วบัดนี้ แต่ตัวอ้วนๆ ตัวใหญ่เด้อครับพันธุ์ใหญ่ครับนี่พันธุ์คือแม่มันล่ะพันธุ์ใหญ่ครับ เห่ายามคืนนี่โอ้ยเสียงเห่านี่พี่น้องเอ้ย บ่ต้องพูดถึง ไหน <laughs> เด็กๆไปไปกินนมนำแม่มันพู้น มีแต่ตัวอ้วนๆเพราะว่าลูกมันบ่หลายมันก็เลยมีแต่ตัวอ้วนๆครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เก็บมาฝากพี่น้อง มาต้อนให้เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย เอาฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปนี้